รุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็มีเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ ในกระดานนี้ AI นั้นยังเล่นเป็นหมากสีแดงนะครับ ส่วนหมากสีขาวนั้นจะเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปเริ่มดูกันดีกว่าครับว่าในกระดานนี้นะครับ AI นั้นจะมีแนวรูปแบบการบุกรูปแบบการถอดหมากแบบไหนให้พวกเราได้ศึกษากัน แล้วก็ส่วนผู้เล่น PlayOK นั้นจะมีรูปแบบการผูกหมากถอดหมากแบบไหนให้เราได้ศึกษากัน แล้วก็เริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับหมากขาวของฝั่งผู้เล่น PlayOK เดินโคนขึ้นมาครับ ส่วน AI เลือกเดิน เบี้ยหน้าโคน ครับเลือกเดินเบี้ยหน้าโคนเหมือนกันครับสำหรับผู้เล่น PlayOK มาฝั่งสีขาว AI จับเม็ดทะแยงขึ้นมา ปูเบี้ยสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ก็เลือกปูเบี้ยเช่นเดียวกัน จะสวนเลยไหมครับจังหวะนี้ยังครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK เลือก เดินม้าขึ้นมา จะผูกหมากในลักษณะไหนครับ AI นั้นเลือกเดินเดินเบี้ยนะครับ สังเกตลักษณะโค้งเบี้ยของ AI นะครับแม่ AI นั้นไม่ยอมเดินหมากใหญ่นะครับ เดินเบี้ยอย่างเดียวครับ ช่วงต้นกระดาน มาแปลกครับ AI ในกระดานนี้ เปิดโค้งเบี้ยให้เสร็จก่อนนะครับ เลือกเดินม้ามาครับสำหรับ AI ฝั่งผู้เล่น PlayOK ก็ยังเฉยๆครับ เลือกเดินโคนขึ้นมา AI ขึ้นโคนบ้าง นะครับ เป็นม้าซ้ายนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เล่นม้าซ้ายครับ AI จะรับมือม้าซ้ายของผู้เล่น PlayOK ด้วยวิธีไหนครับ เรามาดูกัน AI โดดม้าขึ้นมา โยงซ้ายเหมือนกันครับ แม่เอาละครับ ม้าซ้ายปะทะม้าซ้ายครับท่านผู้ชมในกระดานนี้ ไม่รู้ว่าม้าซ้ายของใครนั้นจะสดกันครับ นะครับทิมเบี้ยขึ้นมาสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ครับ โยกม้ามาตำแหน่งนี้ครับน่าจะเตรียมตัวนำมาลงบ่อนะครับ หรือป้องกันเบี้ยสูงของฝั่งผู้เล่น POK ม้า AI เลือกเดินเรือมาผูกเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น POK น่าจะเตรียมตัวทิ่มเบี้ยสูง ในตำแหน่งนี้ AI ไม่ครับไม่จับแล้วครับ เลือกโยกม้ามาตำแหน่งนี้ครับโอ้โหเอาละครับ จะเล่นอีไม้ไหนครับ AI ฝั่งผู้เล่น POK ได้จังหวะครับทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมา กดดันฝั่ง AI เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ครับเบี้ยลิง เลือกยันเบี้ยลิง ฝั่งหมากขาวครับผู้เล่น POK เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาผูกเบี้ยสูงไว้อีกหนึ่งชั้นครับแม่ผูกสองชั้นกันเลยทีเดียว AI บอกธรรมดาครับ AI นั้นเห็นแต้มนี้ครับแต้มโจมตีโคนครับด้วยเบี้ยตัวนี้ครับทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไปโจมตีโคน โอ้โห ตันนะครับโคนตัวนี้ต้องพีชีพแล้วครับสำหรับผู้เล่น POK เลือกกินสวนขึ้นมาเลยครับแหม ต้องจำใจนะครับต้องจำใจแรก AI นั้นไม่กินนะครับผม AI นั้นเลือกกินเบี้ยตัวนี้ครับ เอาครับ AI นั้นคิดอะไรอยู่ครับเนี่ย ฝั่งผู้เล่น POK จะ กินหรือว่าจะถอยหนีครับสำหรับโคนตัวนี้ โอ้โหไม่ถอยโคนหนีครับ แรกครับจังหวะนี้ ใจถึงพึ่งได้ครับ แม่ ใจเด็ดจริงๆครับ แล้วโคนก็โดนกินไปตามระเบียบ AI ครับ ได้เบี้ยสูงตัวนี้ครับแต่ม้าตัวนี้รอจับกินเบี้ยสูงของฝั่งผู้เล่น POK อยู่ครับ ไม่รอดมือม้าของฝั่งผู้เล่น POK ครับ กินสวนขึ้นมา ดู AI จะทำยังไงต่อครับ AI ครับ ไม่ปล่อยให้ม้าอยู่นานครับเลือกทิ่มเบี้ยไล่ม้าเข้าไป แม่ม้าบอกไม่หนีครับไม่มีหนี กินสวนขึ้นมา AI ก็ต้องกินสวนไล่ครับทีนี้จังหวะนี้ กินเบี้ยขึ้นไปโจมตีม้า มาตอนนี้ต้องเพ่นก่อนครับ จับเบี้ยตัวนี้ AI คงไม่ยอมให้กินง่ายๆครับจะใช้ม้าหรือโคนมาผูกครับเบี้ยตัวนี้ AI นั้นเลือกใช้ม้ามาผูกเบี้ยนะครับ เดินขุนมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK แม่เป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยหรือเปล่าครับตำแหน่งนี้ดู AI นั้นจะใช้วิธีไหนในการถอดหมากเข้าไป โจมตีขุนของฝั่งผู้เล่น POK ให้เราได้ ดูกันครับในกระดานนี้ เอาครับเลือก เล่นโคนครับ AI ปูสามเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI จะรับมือสามเบี้ยผู้เล่น PlayOK ด้วยวิธีไหนครับเลือกกิน ตัดกลางเข้าไปเลยครับสำหรับ AI ใช้โคนกินสวนขึ้นมา รักษาตำแหน่งกลางกระดานครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ยึดพื้นที่กลางกระดาน AI ครับเสริมด้วยโคนอีกหนึ่งตัว วางครับผู้เล่น PlayOK จะถอยหรือจะกินแลกจังหวะนี้แม่ไม่ถอยโคนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK แต่เรียกโยกม้ามาตำแหน่งนี้ครับ ม้ามาทำไมตำแหน่งนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน หรือว่าจะโยกมาจับยิงโคนนี้หรือเปล่าครับเนี่ยสำหรับม้า ตัวนี้ของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน AI นั้นไม่ปล่อยให้มาเสริมครับม้าไม่รอให้ม้ามาเสริมครับกินตัดเข้าไปเลยสำหรับ AI โคนแดงของ AI ครับต้องจำใจใช้ขุนนะครับกินขึ้นสวนขึ้นมาจังหวะนี้นี่โอ้โหเป็นการล่อขุนมาอยู่ตำแหน่งนี้หรือเปล่าครับสำหรับ AI นะครับ น่าจะเป็นการล่อมาเพื่อที่จะให้โคนนะครับทำลุกจังหวะนี้นะครับสำหรับ AI หรือว่าจะมาทำลุกตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน แต่ได้จังหวะครับ AI เลือกเล่นโคนตัวนี้ครับเดินมาทำลุกไปหนึ่งที ฝ่ายผู้เล่น PlayOK บอกว่าโอ้โหลุกแบบนี้ลุกเด็กน้อยครับ AI พี่หนีเป็นทุ่งครับไม่กลัวครับ AI บอกไม่กลัวหรอกครับเติมม้าไปอีกหนึ่งตัว เลยเม็ดมาผูกครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ผูกเบี้ยไว้อีกชั้นหนึ่ง AI ขยับขุนเตรียมเอาเรือมาเล่นครับสำหรับ AI จะกินม้า AI ครับว่าไง AI จะยอมไหมจังหวะนี้ AI ยอมทำไมนะครับแม่ไม่ได้มีความน่ากลัวเลยครับเดินเรือมาอย่างนี้ มาขาวครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือก เดินม้าตัวนี้มาที่ตำแหน่งนี้ครับแม่น่าจะกะมาพลีชีพนะครับกับกะจะมาแลกม้า AI นะครับ AI ว่าไงครับ AI บอกไม่สนใจครับยังไม่อยากแลกครับเลือกโดดม้ามาผูกเลยครับอีกชั้นหนึ่งครับแม่ สงสัย AI ไม่ยอมให้เสียตำแหน่งม้าตำแหน่งนี้นะครับสำหรับ ม้าแดงของ AI นะครับเรามาดูกัน จังหวะนี้กินเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK แหม ทำลายตัวหมากของ AI ครับ ตัดกำลังบุกของ AI นะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ก็ยัง ไม่เสียตำแหน่งม้ากลางกระดานครับ จังหวะนี้ครับเรียก ฟาดเรือลุกไปหนึ่งที AI ทำไง AI เลือกเดินขุนครับมาโจมตีเรือ เรือต้องเพ่นนะครับจังหวะนี้ ไม่เพ่นครับฝั่งผู้เล่น POK เลือกเดินเรือมาผูกเอาละครับลายไม่เบาครับสำหรับผู้เล่น POK AI จะต่อเรือไหมครับจังหวะนี้ แม่ยังไม่เลือกต่อเรือครับ AI เลือกทะแยงเม็ดมาตำแหน่งนี้ครับแม่มาทำไมครับเม็ดตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝั่งผู้เล่น POK เลือกเสริมกำลังรบด้วยม้าครับโดดม้าขึ้นมาจะต่อม้า AI อีกตัวหรือเปล่าครับเนี่ย AI ยังไม่สนใจครับ เลือกเดินเรือมาเส้นนี้ครับแน่ กะจะกินเม็ดฟรีครับ AI เล็งเห็นจุดอ่อนนะครับเม็ดตัวนี้ ฝั่งผู้เล่น POK บอกว่าแม่ไม่ยอมครับ แลกม้าไปก่อนครับสังหารม้า AI ใช้ขุน กินเข้าไป โอ้โหเอาละครับหมากตรงนี้ครับยังสูสีครับ ฝั่ง หมากขาวของฝั่งผู้เล่น POK นั้นเป็นรองนิดหน่อยครับเป็นรองโคนนะครับ โยกเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับ ผู้เล่น POK ผูกเม็ด เม็ดตัวนี้ไม่น่าจะโดนกินง่ายๆนะครับ น่าจะเสียจังหวะนี้ AI ต่อเรือ ตามระเบียบตามแผน กินเลยครับจังหวะนี้ทำลายอาวุธจุดระยะไกลของ AI นะครับสำหรับผู้เล่น POK AI ต้องกินครับเพราะว่าแม่ทางของมันสะดวกนะครับสามารถเดินเรือมาโจมตีขุนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสำหรับกองเรือด้านปีกขวากระดานของฝั่ง AI นะครับ เอาละครับ ธรรมชาติครับต้องเดินเรือมาป้องกันปีกขวา ของขุนนะครับสำหรับผู้เล่น POK AI ได้จังหวะทะแยงโคนเข้าไปทำลุกอีกหนึ่งที สบายมากครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ครับ AI ครับเห็นช่องครับสามารถ ฟาดเรือทำลุกได้ครับจึงจัดเรือฟาดลุก ขุนขาวของฝั่งผู้เล่น POK ครับ ไปไหนครับเนี่ยขุนไม่ไปครับไม่ถอยต่อเรือ ว่าไงครับ AI นั้นโอ้โหไม่ทำอะไรครับแต้มนี้ AI เนี่ยเป็นแต้มที่ ถ้าพวกเราเดินก็คิดจะเดินตัวไหนต่อครับท่านผู้ชม AI นั้นเรียกเดินโคนตัวนี้นะครับ กินเข้าไป ทำลุกไปหนึ่งทีครับ ฟาดเรือฟาดโคนลุกไปหนึ่งทีครับสำหรับ AI นะครับแล้วก็ จบกันที่จุดนี้เลยครับผมเป็น ฝ่ายหมากขาวนะครับก็คือผู้เล่น POK นั้นขอยอมแพ้นะครับที่จุดนี้เลยครับผม แม่แสบจริงๆครับ AI ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องเสียเรือนะครับจังหวะนี้ หรืออาจจะมีการแลกเรือกันนะครับ ก็เหนื่อยนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ถ้าเกิดมีการแลกเรือเสียเรือนะครับ ก็ยากที่จะก็น่าจะ AI ก็ยังเหลือเม็ดเหลือขุนเหลือโคนนะครับ ก็น่าจะรอดยากครับผมก็เลยน่าจะวิเคราะห์เกมล่วงหน้าแล้วนะครับก็เลยขอยอมแพ้นะครับผมก็ไปอิงกระดานที่มีความยอดเยี่ยมนะครับสำหรับรูปแบบการบุกเข้าทำรุกจนของไม่ใช่รุกจนนะครับขออภัย ในการบุกของ AI ในเกมนี้นะครับในการถอดหมากก็เป็นกรณีที่น่าศึกษามากนะครับถึงจะไม่ได้จบด้วยฉากรุกจนเหมือนในหลายกระดานก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีฉากจบที่ ถือว่าเป็นแต้มที่น่าสนใจนะครับสำหรับหน้าจะนำไปประยุกต์หรือว่าปรับใช้แล้วหรือว่าเป็นแนวทางในการศึกษาการเล่นหมากรุกไทยได้นะครับสำหรับแต้มโคนรุกแล้วก็เรือกดแต้มนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ยอดเยี่ยมนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ดีแบบนี้นะครับเอาไว้ให้พวกเราที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็รับชมเพื่อความสนุกสนานเฮฮาผ่อนคลายคลายเครียดกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับรุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลุก Channel.